ดูตูดดิครับดูตูด
เอาเอา
ทั้งหน้าง่วงแม่มันนี่มีแต่ขี่ไข่เลยมันมาลุง
อืม
แม่
คันทูออกนี่คือขาวขาวเล่นวะ
ด่างเลยด่างเต็มหนาเลย
ออกออก
มันกับปีหนึ่งเต็มเต็มเลย
บ่ได้คัด
มาเลย มันเต็มออก
ไม่ได้ถูกออกใหม่ยังทีเดียว
อืม
ถูกออกใหม่ยังทีเดียว พอถูออกไปแล้วมันจะออกไปหมดเลย ออกไปหมดเลย
เห็นบ่ข้างหน้านี่
แม่นครับลองง่วงมัน
ด่างเลย มองง่วงมันมอง
ใบหูอีกเนาะ
ใบหูมัน บริษัทน้ำคุยออกซื่อๆ
อืม
ขาดที่ไข่ มึงเอาที่ขีดเพียง
น้ำมันบ่หลายน้ำมันบ่หลาย
หลังบ่หลายบ่อยากเก็บ ว่าน้ำ ปล่อยน้ำฉีดน้ำโถไปมันถูของ ง่าย น้ำจนเบื่อเขาก็คอยคัดออกไหม
นี่พูดถึงการล้างช้างครับ ถ้าเราไม่อยากขัดเราก็ ฉีดน้ำแล้วก็ให้เขาถูต้นไม้
ตอนมีน้ำฉีดดีๆนี่โอ้ ตอน เรียนเองนี่
อันนี้คันหางเนี่ย พายเลิฟคันหาง
หายเลย
จิบตีตี
ตัวบอก
ตี
โอ้ยเรื่องยังสิบ่ติด
ทุกคอยเก็บของให้เพื่อนบอล
โอ้ยไม่ต้องเก็บหรอกคุณให้ฝนมันมาก่อน
โอ้
โอ้ยกินน้ำโคกปะ กินน้ำโคกปะ
ไปกวนแม่แล้วไปกวนแม่แล้วน่ะน่ะน่ะหางแม่ไว้บนตัวแล้วก็กวนแม่ อ๋อน่ะน่ะน่ะ น่ะเป็นขาไปใส่แม่อีก อันน่ะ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  อันน่ะน่ะน่ะ
ยังทำให้หอด
โอ้ดูแม่เขาครับ แม่ล้างนิดนึงตัวดำ คางออกชมพูชมพู อันนี้แค่อายุสิบห้าปี สักยี่สิบสามสิบมันจะเต็มหน้าเต็มตา <laughs> นี่มันหมูหรืออะไรนี่ ตอนนี้ห่วงกินไว้เล่นเหมือนแต่ก่อนนะไม่ค่อยเล่น สงบเสงี่ยม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาให้เราทำให้กิน มาเล่นดินแล้วฮะ โอ้ สไลด์สไลด์ดิน โอ้เซเซเซ ได้ยินเสียงนกแก้วไหม นกแก้วร้อง เดี๋ยวผมหาเก็บขน ของพายเริ่มไว้ก่อน ดีกว่า เขาไม่ค่อยสร้างมาแต่ก่อนนะ แต่ก่อนเขาสร้างกว่านี้ อันนี้ดูเขาสงบเสงี่ยม หรือว่าเฉพาะเวลาที่ผมมาหรือเปล่า เริ่มคันละ นี่นะครับเวลาถูอย่างเงี้ยแหละขน ร่วงเยอะ เล่น กับแม่ละ จะให้เราปอกให้ใช่ไหม ใช่ไหม ทำภาษาเด็ก จะทำให้หัก คือไม่มีความสามารถที่จะกินทั้ง ทั้งต้นได้ ก็เลยจะหัก อะไร อะไรครับ อะไรครับท่าน อ่าครับ สุดท้ายท่านก็ได้กินแล้ว ได้กินทั้งอันเลย กัดกินเอา กัดกินเอา
ลมแล้วก็เว้นกำเท่านั้นแล้วฝนตก
ดูตูดดิครับ ดูตูด มากวนเราละ มากวนละ เอากินให้ได้นะเอา กินกินเข้าไป ชึบชึบ ปุกลุกปุกลุก ซนยังเลยเรานะฮะ ซนยังเลย โอ้ ขี้ดิน เดี๋ยวว่าฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พายเลิฟด้วยนะครับ